ค่ะ พี่โชคคะ ตลอดระยะเวลา 28 ปีที่ผ่านมา แอนเคยตั้งคำถามว่า เราจะหาคู่ชีวิตที่ดีได้เท่าคุณพ่อของเราจากที่ไหน และพูดมาโดยตลอดว่า อยู่คนเดียวละดีแล้ว วันนี้แอนได้คำตอบแล้วนะคะ ว่าแอนหาคู่ชีวิตที่ดีได้จากที่ไหน ก็คือแอนหาได้จากพี่ พี่ไม่ต้องดีไปมากกว่านี้ และไม่ต้องดีไปมากกว่าใคร ขอแค่พี่รักษาความดีที่มีให้กับหนูตั้งแต่วันแรก และตลอดไปนะคะ
คือมีคำหนึ่งอะนะครับ คือช่วงวันพ่อเนี่ย ผมไปกราบ แอนพาผมไปกราบพ่อ แล้วก็ ไปกราบพี่ตั๊กนะครับ คุณพ่อก็บอกมาคำหนึ่งนะครับ ว่าฝากลูกด้วยนะครับ แล้วก็ ดูแลลูกพ่อให้ดีนะครับ อย่าให้น้อยกว่าที่พ่อทำ ก็คือผมไม่สัญญา แต่รับปากไว้จะทำ
The wind blows through your hair as you're walking. People stare up the block and down the street to North Kings Highway. There's a beating in my chest, and it's seeming to suggest that before this day is through, it might come my way. So I sit back in my seat, scribble down something that's sweet about a boy, a girl, an endless stretch of scenery. 'Cause it's like falling through Your knees before a stranger on the street. Did it just the other day. You should have seen me. And I wanna remember this night. Oh, how my words never came out right. Oh, it's just my patience that keeps me alive. Just like all those pretty lights,
เขินมาก มือสั่นเลยนะคะตอน นี้
just like
ต้องบอกว่าความรักเป็นสิ่งที่มีชีวิต และมีจิตวิญญาณ เสมือนหนึ่งเป็นต้นไม้ที่มีชีวิตที่เรียกว่าต้นรัก ซึ่งจำเป็นต้องหมั่นดูแลทำนุบำรุงใส่ปุ๋ยรดน้ำสม่ำเสมอ นะครับ ขอให้คู่บ่าวสาวทั้งสองนั้นจงช่วยกันดูแลต้นรักต้นนี้ ที่ท่านร่วมกันปลูกในวันนี้ให้เจริญงอกงาม ออกดอกออกผล เป็นที่สมหวังและชื่นชมต่อไปครับ ใช่
Not because of things I've done.
สุดท้ายเลย ผม ฝากเนื้อฝากตัว เป็นเขยปากช่องอีกคนนึงนะครับ ถ้าทำอะไรไม่ดีหรือผิดก็ ติเตือนได้นะครับยินดีรับฟังขอบพระคุณมากจริงๆนะครับ
สุดท้ายแอนอยากจะฝาก ชีวิตของแอนด้วย วันนี้พ่อแอนแล้วก็แม่แอนก็คงดูแลแอนมามากพอแล้วนะคะ หลังจากนี้ ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Oh, it's just my patience that keeps me alive. Just like all those pretty lights, just like all those pretty lights. Oh, and I wanna remember this night. Oh, how my words never came out right. Oh, it's just my patience that keeps me alive. Just like all those pretty lights, just like all those pretty lights in the sky. Just like all those pretty lights, just like all those pretty lights in the sky.
1 2 โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนเจ้าสาวที่ให้ช่อดอกไม้หน่อยครับ ผมจะลงไปข้างล่างไปดูว่า
I, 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 I. Oh, in the sky, I.